สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับศรีสุข ฟาร์มอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูแนวทางการพัฒนาสายพันธุ์วัวของผมนะครับ วันนี้จะมายกตัวอย่างกับแม่วัวตัวนี้นะครับ ซึ่งแม่วัวตัวนี้นะครับ เป็นแม่วัวลูกผสมชาโลเล่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าผมมีแนวทางการบีดยังไงนะครับ ก็คือแม่วัวตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาตอนนั้นซื้อมาในสถานะตั้งท้องนะครับ 5 เดือนนะครับ โดยตอนนั้นเขาก็ไม่ได้รูปร่างอ้วนสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ก็คือว่าก็ผอมๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มาอยู่กับผมได้สักพักก็คลอดลูกนะครับ ลูกของเขาเป็นวัวลูกผสมชาโลเล่นะครับ ที่ผสมกับพ่อที่ผสมจริงนะครับ พ่อที่ทับจริงก็คือได้ลูกออกมาเป็นเพศผู้นะครับ แล้วก็เห็นเขาจ่ายลูกออกมานี่คือจ่ายลูกได้ตัวใหญ่สวยเลยนะครับ ก็คือลูกของเขาจะจำหน่ายไปตอนหย่านมที่ราคา 30,000 บาทนะครับ อายุ 6 เดือน ก็เลยมาดูแล้วก็เลยคิดว่าจะบีดแม่พันธุ์ตัวเนี้ยจะพัฒนาแม่พันธุ์ตัวเนี้ยไปทาง Beefmaster ดูนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือตัวเขาอ่ะด่างนะครับ หางก็ด่าง ท้องด่างหน้าก็ด่างขาวเลยนะครับ เราก็เลย จะใส่ชาโลเล่เราก็กลัวว่าลูกที่ได้ออกมาเนี่ยจะด่างอาจจะทำให้เสียราคานะครับ ก็เลยเห็นว่าบีฟเนี่ยกำลังเป็นที่สนใจแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายนะครับน่าเลี้ยงนะครับ เราก็เลยจึงอยากทดลองเลี้ยงบีฟพอดีนะครับ เราก็เลยพัฒนาแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับ เข้ากับสายพันธุ์ Beefmaster นะครับ โดยเราผสมเข้ากับCY 007นะครับผลออกมาก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ กลับกลายเป็นว่าเราคิดว่าบีฟเนี่ยจะส่วนใหญ่จะมีสีด่างนะสีแดงแล้วก็สีด่างกลับกลายเป็นว่าออกมาเป็นสีล้วนเลยนะครับ ไม่มีด่างเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ ให้ลูกใช้ได้เลย แล้วก็แต่คือที่สำคัญอ่ะหลักๆ คือเราอ่ะอยากพัฒนาวัวตัวเนี้ยไปทางสายพันธุ์ Beefmaster นะครับ เพราะว่าเห็นเขาให้ลูกดีครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือบีฟเห็นที่ศึกษาอยู่ตอนนี้ก็คือทนโรคทนแมลงนะครับ แล้วก็จากการที่ได้เลี้ยงนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าบีฟเนี่ยเขามีอัตราแลกเนื้อดีนะครับ โตดีกินเก่งนะครับ แล้วก็ทนต่อสภาพอากาศแมลงอะไรพวกนี้นะครับ แข็งแรงนะครับ ออกมาก็ใช้ได้เลยครับ แข็งแรง ตอนนี้ก็จะ2 เดือนครับ แล้วก็แม่ของเขาแม่พันธุ์ตัวนี้ก็ตอนนี้ผสมไปแล้ว1รอบนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ รอบนี้เราใส่บีฟมาสเตอร์เลือดร้อยนะครับ ที่เป็นน้ำเชื้อนำเข้านะครับ ชื่อเจ้าฟิวชั่นนะครับ พ่อพันธุ์ชื่อฟิวชั่น ถ้าเพื่อนๆที่เลี้ยงบีฟมาสเตอร์ก็จะน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าท้องนี้เขาจะติดกับฟิวชั่นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็ถือว่าไซส์ก็ใช้ได้นะครับ ไซส์ กลางไปใหญ่นะครับ กลางค่อนไปใหญ่เลยนะครับ ไซส์ของเขาก็ ถ้าอ้วนเต็มๆก็น่าจะ500ครับ มี500กิโลได้อยู่ครับ ส่วนนี้คือผลงานที่เรา breed ออกมานะครับ รุ่นแรก Beefmaster C1 นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ พ่อพันธุ์ กรมปศุสัตว์ชื่อ CY007 นะครับ นี่ก็เป็นแนวทางการพัฒนา วัวของเรานะครับ ก็คือ เหมือนเราแก้ทางมันนะครับ พัฒนาไปให้ถูกทาง อย่างเช่นว่า อย่างเรามีแม่พันธุ์ชาโลเล่ มีแม่พันธุ์แองกัส แม่พันธุ์บีฟมาสเตอร์เนี่ย ถ้าเราไปใส่บราห์มันเนี่ย มันจะกลับกลายเป็นว่าลูกที่ออกมาเนี่ยก็จด F ไม่ได้เงี้ยครับ มันจะทำให้การพัฒนาเราเสียเวลาไปนะครับ แต่ถ้าพัฒนาเรื่องโครงสร้างบราห์มันก็คือ ช่วยได้ครับเรื่องโครงสร้าง แต่เราจะไปจดสมาคมไล่เลือด F เลือดอะไรเนี่ย ถ้าบราห์มันเกิดจาก วัวลูกผสมยุโรปเนี่ยก็คือ สมาคมเขาไม่รับจดนะครับ เพราะว่า เขาเรียกลักษณะของวัวยุโรปเนี่ยมันจะแสดงออก ได้ในวัวทุกรุ่นนะครับ สมาคมบราห์มันเขาเลยไม่รับจด วัวบราห์มันที่เกิดจากวัวลูกผสมยุโรปนะครับ แต่ส่วนเพื่อนๆที่มีแม่พันธุ์พื้นเมืองหรือแม่พันธุ์ลูกผสมบราห์มันแล้วนะครับ ก็ ถ้าเป็นสไตล์ผมก็จะแนะนำไปทางให้ผสมไล่เลือดจดทะเบียน TF ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็ พัฒนาสายเลือดสายพันธุ์ไป ให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับแม่พันธุ์ของเราที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็แนวทางผมก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้คือไม่ได้ว่าจะแก้ทางเรื่องท้ายลาดเรื่องขาเล็กเรื่องอะไรครับ คือแก้ด้วยสายพันธุ์ก็คือ crossbreed ครับ breed ข้ามสายพันธุ์เลยครับ เป็นก็ breeder ส่วนใหญ่ที่เห็นชาววัวที่เลี้ยงกันส่วนใหญ่ก็ beef เขาก็จะผสม เข้ากับ วัวยุโรปนะครับวัวชาโลเล่อะไรเงี้ยนะครับ เราก็เลยลองมาทำดูบ้างก็ ถือว่าถูกใจเลยนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยว ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แต่คลิปหน้าจะพาเพื่อนมาชมอะไรใหม่ ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามศรีสุข ฟาร์มด้วยนะครับ จะมีวัวมาเปิด มาให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ